ระทัดรัดครับ สายเป็น Type C ครับ เดี๋ยวต่อสายกันครับ อ่าโอเคครับ เสียบสายครับ Type C เข้าไป ปั๊บ แล้วก็ ยู เอส บี ครับ ไปต่อเข้าเครื่องนี้ครับ ปั๊บ โอ้เย็ดเคอย่างสวยครับ ต่อไฟเรียบร้อย เปลี่ยนโหมดไฟด้วยการกดฟังก์ชัน เอฟ เอ็น ตรงนี้ บวกกับ Effect ตรงนี้ครับ นี่ครับ เปลี่ยนไปเลยครับ ชอบโหมดไหนก็หยุดที่โหมดนั้นนะครับผม โอ้โห มาฟังเสียงครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ครับ มาฟังเสียงนะครับ สีชมพูครับ สีเทาครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่งฟรีทั่วไทยครับผม